วันนี้แนะนำอีกร้านหนึ่งนะเจ้อ้อนแกงใต้นะครับโดยน้องเบสนี่นะเมนูนี้เมนูอะไรครับ
ไก่กรอบซอสมะขามครับวันนี้
นี่ครับไก่กรอบซอสมะขามนะครับ
เดี๋ยวจะมาทำ
อันนี้ซอสนี่เราก็ทำไว้แล้วนะฮะ
อันนี้คือซอสทำสำเร็จไว้แล้วครับ
ครับ
น้ำตาลปี๊บกับ มะขามเปียก
เมนูนี้ถือว่าเมนูใหม่เลยใช่ไหมของทางร้าน
เมนูใหม่ครับ ลูกค้าชอบมากเมนูนี้
นี่ครับ
รสชาติมันจะคล้ายๆกับ ไข่ลูกเขยพี่เพราะซอสตัวเดียวกันเคี่ยวเหมือนกัน
ครับ จะออกมีรสเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆโอเคนี่เราก็คลุกเคล้าก่อน
ครับ นี่ครับ น่าทานมากครับ
ครับกรอบกรอบพี่รับรองว่ากรอบแน่นอน
ฟังเสียงครับกรอบมากครับ
กรอบครับ แป๊บเดียวหมดเมนูนี้ ไม่พอขาย เสร็จแล้วเราก็ โรยหอมเจียว
หอมเจียวไปครับ
โรยไปเลยครับเยอะๆเลย
โอ้แบบไม่หวงเลยนะครับ
ครับแล้วก็พริกแห้งโรยไปเลยครับ
แห้ง
โอเคแล้วคลุกเคล้า
หอมหอมน่าทานมากครับ
นี่ครับเสร็จแล้วพี่ง่ายๆเมนูนี้
นี่ครับเรียบร้อยครับ
พร้อมขายได้เลยครับ
ครับผมเรียบร้อยครับเมนูอะไรนะครับ
ไก่กรอบซอสมะขามครับ
ไก่กรอบซอสมะขามนะครับร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับ
ครับผม
ตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2ครับโดยน้องเบสนี่นะ
ครับ
นี่คือพ่อครัวหลักเลย <laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับ น่ากินมาก
นี่ครับ ว้าว